สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศี วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคุณนะคะว่า จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธนูขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ธนู คิงถือเหรียญนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ คุณมีความมั่งคั่งมากนะคะ หรือว่าคุณจะได้เงินเนาะ แล้วก็ได้เงินจากการทำธุรกิจก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นความร่ำรวยนะคะ เป็นคิงเหรียญเลยนะคะ การเงินของคุณจะดีมากในช่วงเวลานี้มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบเป็นในเรื่องของ ชัยชนะนะคะ ชัยชนะ ความสำเร็จเนาะ หนึ่งดาบนะคะ ในเรื่องของ สติปัญญานะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มีได้ด้วย ความเฉียบแหลมของคุณเองนะคะ แล้วก็ ถ้ามีคู่แข่งก็ชนะแน่นอนนะคะ อะไรอีกคะ พลังงานของคุณไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เนี่ย นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญกับไพ่คิงเหรียญเนี่ย นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ ให้ผลตอบแทนกับคุณนะคะ เพราะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ เตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ชาวธนูความรักคุณเป็นยังไงคะเนี่ย Nine of Swords ความรักของคุณในช่วงนี้มามาหายหายไหมนะคะ ความสัมพันธ์ยังแบบ หยุดนิ่งเนาะ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรสักเท่าไหร่ ความรักคุณเกี่ยวข้องกับธาตุลมได้นะคะ เมถุนตุลกุม ชาวราศีเมษ ต่างถิ่น แดนไกลนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณต่างชาติ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองก็ได้เหมือนกันนะ มาดูซิ Tower ถ้าคุณมีปัญหามีประเด็นกันไปนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขากำลังจะ action เข้าหาคุณ อาจจะเป็นไปได้นะที่แบบว่าตัวของชาวธนูเองอะ อยู่ในช่วงที่คุณแบบ move on ได้แล้ว ตัดใจได้แล้วนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนั่นหมายถึงพลังงานของความเด็ดขาดนะคะ พลังงานของคนที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณเองก็ Move on ได้นะ เดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเองก็ได้นะ คือตัวคุณเองอะ อาจจะยึดติดกับคนคนนี้ ยึดติดในพลังงานเนี้ยมันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันก็บั่นทอนอะเนาะ ทีนี้นะคะ นกมองว่าคุณจะ ชนะใจตัวเองได้ นะคะ มีพลังงานของชาววันอังคารขึ้นมาด้วย แล้วขอดูพลังงานความรักของคุณ เนี่ย ก็คือเป็นไปได้นะที่แบบว่า ในช่วงเวลานะคะ ที่แบบ ตัวคุณเองเนี่ย move on ได้นะคะ ตัวเขาเองก็ กลับที่จะแบบว่า action เข้าหาคุณติดต่อคุณมาก็ได้ คือเขาจะกลับมานะคะ action ในช่วงเวลาที่คุณ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าช้าไปไหมนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ไพ่8ไม้การติดต่อสื่อสาร นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านงาน ผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ นกเห็นถึง การติดต่อสื่อสารเร็วๆนี้นะคะ ที่เขาจะติดต่อมา Justice เขาอยากเคลียร์นะคะ อยากพูดอยากคุย พลังงานชาวราศีตุล6ถ้วยจริงๆด้วยนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้หรือว่าเป็นอดีตรักเก่าของกันและกันเนาะเขายังมีความคิดถึงคุณนะ ตัวเขาเองเนี่ยคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เพื่อที่จะกลับมาคืนดีกับคุณอ่ะ ก็ดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับ ชาวธนูหน่อย หนึ่งไม้เขาอยากพูดอยากคุยแล้วก็ อยากขอโอกาสจากคุณนะนกมองว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็พลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะ เนี่ยคุณยังสำคัญแล้วก็มีความหมายต่อใจเขา เขาอยากได้โอกาสจากคุณ อยากให้คุณเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ว เขาจะทำยังไงคะ action ของเขาอะ8ถ้วย เหมือนเขารู้แล้วว่าคุณห่างไปจากเขาเรื่อยๆนะ เนี่ย ให้10ดาบอะนกมองว่าเขารู้แล้วนะว่าตอนนี้คุณไปแล้วอะหมายถึงคุณห่างจากเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนทำร้ายจิตใจเขานะคะ หรือก่อนหน้านี้ที่คุณและเขาห่างกันไป เขาก็เจ็บปวด ไม่แพ้กันเนาะ ไพ่ Temperance นะคะ พลังงานของชาวราศีธนู นกมองว่าเขายังอยากที่จะ สานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ เขายังมีความหวัง เขายังอยากปรับความเข้าใจเนาะ เป็นพลังงานของคนที่เนาะ ยังไงเขาก็ยังตัดขาดจากคุณไม่ได้นะคะ นะ ขอดูไพ่10ดาบหน่อย บางคนเนี่ยคือแบบว่า ถ้าตัวเขานะคะ ไปมีคนอื่น คนอื่นอาจจะแบบ ทิ้งเขาอะเขาก็เจ็บนะ <laughs> แล้วก็กลับมาอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า พัฒนาไม่ได้อะถ้าเขาไม่ไปมีคนอื่นแล้วคนอื่นก็แบบ ความสัมพันธ์นั้นอะที่เขาไปอะ ไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วเขาก็กลับมาเนี่ยเขาก็อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะไพ่10ถ้วยนะคะเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ ไปจากคุณได้นะคะเขาก็จะดึงคุณเข้าไปอยู่ใน วงจรเดิมๆนะคะ แล้วบางคนเนี่ยคือเขาไปมีคนอื่นไปต่อไม่ได้เขาก็กลับมาคิดถึงคุณนะคะเพราะว่าเขาอยู่กับคุณเขามีความ รักความผูกพันที่มากกว่านะ เขาอาจจะมาคิดได้ในวันที่ เหมือนจะสายนะคือมารู้ว่าคุณคือความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ย action ของเขาคืออะไรคะนกมองว่าเขาจะติดต่อมาแหละเพราะว่าเขายังนึกถึงคุณนะคะไม่ว่า คุณจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคนคนนี้ยังไม่ไปไหนนะคะนะ action ของเขาเนี่ยติดต่อมาแน่นอนนะคะคุณจะได้รับข้อความจากเขา Queen of Wands นะพลังงานของคนที่แบบ คนที่ฮอตคนที่มีเสน่ห์เนาะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะเขาจะตามง้อคุณนะในช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะมีคนเข้ามาจีบคุณชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็กลัวนะกลัวว่าคุณจะ เริ่มที่จะไปสนใจคนอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนกขอดูอีกใบหนึ่งนะพลังงาน action ของเขา นกมองว่าเขาจะแบบ จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะหาทาง ชนะใจคุณให้ได้ ขอดูไพ่สรุปนะคะหรือว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของชาวธนูนะคะเผื่อจะได้ ข้อความอะไรจากไพ่บ้างนะคะไพ่จะบอกอะไรไพ่6ดาบ ไพ่บอกว่าคนคนนี้จะกลับมาจริงๆแล้วก็เป็นการกลับมาที่แบบความสัมพันธ์มันก็จะไม่ได้ดีอะไรมากนะถ้าคุณกลับไปนะมันก็ยังมีปัญหา3วันดี4วันไข้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไพ่ The Empress คือนกมองว่าคนคนนี้เขายังไม่ลืมคุณยังไงคุณก็ยังสำคัญแล้วก็ มีผลต่อใจเขามากๆนะคะไพ่ก็คงอยากจะบอกคุณว่าให้คุณรักตัวเองเป็นหลักนะแล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะมีพลังงานของชาววันศุกร์ขึ้นมาด้วยแล้วก็พลังงานของคนที่แบบ เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวเขาอาจจะต้องแบบ ให้เวลาคนอื่นอีกคนนึงให้เวลาคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็อยากให้คุณเนี่ย ดูให้ดีเนาะตัดสินใจให้ดีนะคะ เพราะว่า บางทีการที่เรารักตัวเองนะคำตอบมันก็อาจจะได้ผลที่ดีสำหรับคุณมากๆเหมือนกันนะคะไพ่สี่เหรียญเนาะ คนคนนี้เขาหวงแหนคุณนะถามว่าเขารักคุณไหมเขารักแหละนะเขาถึงกลับมาเขาอยากมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่เขาแบบเคยนอกลู่นอกทางเนาะไปแบบไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขากลับมาเนี่ยนกมองว่าเขานึกถึง คุณค่าของความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเขารู้แล้วว่าเขาไม่ควรที่จะสูญเสียคุณไปก็คือเป็นการมาที่แบบ เขาอยากแก้ไขนะ อยากแก้ไขอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีกว่าเดิมเขารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเขารักคุณหรือว่าคนที่รักเขามากที่สุดก็คือคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะนกก็อยากให้คุณเนี่ยนะคะ รักตัวเองเป็นหลักนะไพ่บอกอย่างนั้นเพื่อที่คุณอะ จะได้ตัดสินใจ และมีผลดีกับตัวคุณเองมากที่สุดนะคะเพราะว่าถามว่าเขารักคุณไหมการกลับมารักแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบ ให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้นกมองว่าการมาของเขาคือเขาไม่อยากเสียคุณไปเขาห่วงแหนคุณนะคะเพราะว่าคุณก็แบบ ใจดีกับเขาคุณก็ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับตัวของชาวธนูเองนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราเสมอมานะคะใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์ค่ะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในความรักนะ เราทุกคนนะคะมีเจตจำนงอิสระนะคะที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ